สวัสดีครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปหรือคลิกบาร์โค้ดไลน์ได้เลยครับ ชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆนะครับ รถอเมริกันสัญชาติอเมริกันนะครับ ตัวนี้กับ FORD FOCUS นะครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้ตัวท็อปครับ เบาะไฟฟ้า แอร์หลังนะครับ รถสวยมากๆเลยครับ คันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เอกสารครบพร้อมขับพร้อมขาย ภาษีไม่ขาดพร้อมโอนครับ ใครที่สนใจนะครับ อยู่ใกล้พุทธมณฑลสายสอง ไปเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถคัดและเช็คมาเรียบร้อย เก็บงานมาทุกระบบ ใช้งานได้ทันทีครับ กว้างขวางนั่งสบาย ทรงหรูนะครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้ แอล พี จี ครับ ขับประหยัดขับไปเลยครับ เน้นใช้งานสบายๆนะครับ ตัวนี้ทนทานครับ ใช้ง่ายดูแลสบายครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับในโฟกัสคลับนะครับ ในแฟนเพจ Facebook คันนี้รถสวยพร้อมใช้นะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ ไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ รถสภาพดี เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ราคานี้นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็ไปเช็คไปชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ รถสวยมากๆนะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสวยหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อภายในสวยสะอาดเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ กับทรงสวยๆแบบนี้นะครับ ใช่ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับ อยู่บ้านไกลเราจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตัวนี้มีแอร์หลังนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย เบาะปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เบาะไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังได้ครับ เอาเป็นว่าคันนี้นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ เผื่อมีใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ลองชมดูได้ครับ เบาะหนังสวยๆ ไม่มีขาดไม่มีแตกครับ ริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ ดูไม่เป็นคัดไม่เป็นเราเช็คให้เราคัดให้นะครับ มีแอร์ช่องกลางด้วยนะครับ นี่แหละครับ ก็เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย เบาะก็พับได้นะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เช็คชมดูได้นะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบสนใจเข้าใจศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ตัวนี้อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลหาง่ายครับ ไม่แรงไม่ยากครับ คันนี้เรียกว่าสวย เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจ แต่ที่แน่นอนคือคัดรถสวยเช็ครถดีมาส่งต่อนะครับอ้อขออภัยครับ เบาะจะปรับไฟฟ้าเฉพาะแค่คนขับนะครับอ๋อผมก็พูดเพลินนะครับ ก็ตามแจ้งนี้เลยครับ เบาะไฟฟ้าคนขับนะครับซ้ายก็เป็นเบาะปกตินะครับ ปรับมือ รถสภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ไม่มีชน ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ พร้อมขับ พร้อมขาย พร้อมโอน ดูรถเช็ครถได้เลยครับ คัดรถสวยนำรถมาส่งต่อให้กับสมาชิก ที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ สภาพนี้ไม่ต้องซ่อมนะครับ เช็คและเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ กระจกก็พับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ระบบแอร์ออโต้เย็นทั่วถึงสะดวกสบายแน่นอนครับรถสวยทรงหรูในสไตล์อเมริกันนะครับ สัญชาติอเมริกันนะครับ FORD FOCUS นะครับ ใช่ชอบชมเช็ค คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ดูรูปต่อกันได้เลยครับ รถสวยมากๆครับ คันนี้ฝากไว้ด้วยครับ